คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณป๊อกกี้เคยมาเล่าเรื่อง สิบแปด ปีผ่านไปเมื่อประมาณสัก สอง ปีที่แล้วครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณป๊อกกี้เนี่ยมีแผนงานการสร้างอาคารใหม่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชวนขนลุกมากมาย เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ แปด เดือนที่แล้วครับ เตือนด้วยความหวังดี มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณป๊อกกี้กันเลยครับ สวัสดีครับคุณป๊อกกี้
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ไม่ได้คุยกันมาสองปีสบายดีนะครับ
โอ้สบายดีมากค่ะ
โอ้โห ตอนนั้นเมื่อสองปีที่แล้วนี่โทรมาเล่าเรื่อง สิบแปด ปีผ่านไป
ใช่เรื่องเกิดขึ้นที่พังงา
เออ แล้วเหตุการณ์เนี่ยก็ผ่านไปแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันเลย คืองานเยอะงานยุ่งหรือไม่เจอผี
เอ๊ะไม่เจอผีไม่เจอผีตั้งแต่วันนั้นจนจนนั่นแหละเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละถึงปีที่แล้วก็ถือว่ามันก็มันก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวนะ
เอ อ อืม จนในที่สุดก็เจอเลยเอามาเล่าให้พวกเราฟังคือในเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ
เมื่อแปดเดือนที่แล้ว
ใช
เอ่อ คุณป๊อกกี้ครับ ไอ้ที่บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่มีแผนงานการสร้างอาคารใหม่
ค่ะ
แล้วก็เจอเรื่องนี้มาเนี่ย สถานที่ตั้ง แล้วก็เกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอาคารหรือว่าตึกเนี้ย เราไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะได้ค่ะ
เออ นะครับ แล้วก็ทางทีมงานฝากมาบอกคุณป๊อกกี้เล่าช้าๆ ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นเลย
เอ้ย เยี่ยมเลย ช้าๆ ค่อยๆเล่านะ
โอเคได้เลยค่ะ
มา พาพวกเราไปที่เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะคือป๊อกกี้เชื่อว่าในหลายๆสถานที่เนี่ยมันจะต้องมีแบบป๊อกกี้นี่แหละไม่มากก็น้อยเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันซ่อนเร้นอะไรไว้อยู่บ้าง
ครับ
ค่ะคือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าคือป๊อกกี้เองเนี่ยคือเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลไอ้ลานตรงเนี้ยอยู่
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยจะดูแลในส่วนของค่าแรงการรับพนักงาน
อืม อืม
รวมไปถึงการซ่อมสร้างอาคารต่างๆค่ะอันนี้มันจะเป็นประสบการณ์ตรงจากป๊อกกี้แล้วก็คนรอบข้าง
ครับ อืม
ค่ะป๊อกกี้แบ่งออกเป็นสี่ part
ครับ
part ที่หนึ่งค่ะคือเมื่อเดือนธันวาคมในปีที่แล้วเราอะวางแผนกันว่าเราจะสร้างตึก
อืม
เอ่ออ่าไม่ใช่สร้างตึกสร้างอาคารคือเป็นที่พักของพนักงาน
ครับ
เนื่องจากว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันมันโตมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีการเอาแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามา
ครับ
ค่ะจากนั้นเนี่ยก็คืออ่ะมีการประชุมบอร์ดผู้บริหารกัน
อืม
พอประชุมปุ๊บเนี่ย วันรุ่งขึ้น ให้คือคือผู้รับเหมาเข้ามาดูหน้างานเลย แล้ววันถัดไปให้ตีผังแล้วเตรียมลงเสาเข็มเลยเพื่อสร้างเลย
ครับ
ค่ะ ปรากฏว่าวันที่ผู้รับเหมาเนี่ย เริ่มที่จะตีผังก็คือวันที่เริ่มงานละ จะตีผังเพื่อที่จะลงเสาเข็ม
อืม
จู่ๆเนี่ย ฝนก็ตกตกมาอย่างแรงเลย
อืม
ตกมาอย่างจริงจังมาก
ครับ
ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ป๊อกกี้มองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าที่ป๊อกกี้อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ฝนมันตกอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตกบ่อยๆเลยบางทีบอกว่าตกบริเวณนั้นบริเวณเดียวแล้วก็ข้างเคียงไม่ตก
อืม
ค่ะ คราวนี้คือพอฝนตกมาแรงๆปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
อ่ะ เราก็เลยบอกผู้รับเหมาว่า งั้นไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ
ครับ
ค่ะ อ่ะ เราก็กลับบ้านเนาะ กลับบ้านปกติ
อืม
เลิกงานกลับบ้าน นอนปุ๊บ อ่ะ คืนนั้นป๊อกกี้ฝัน
อืม
ป๊อกกี้ฝันว่ามีคุณยายกับคุณตา
ครับ
ท่าทางใจดีมากๆ
ครับ
ค่ะ เขามาบอกป๊อกกี้ว่า หนู หนูไม่สร้างอาคารตรงนี้ได้ไหม
อืม
มันบังบ้านตากับยาย
ครับ
ตากับยายมองไม่เห็น
เออเออ
อ่า อันนี้คือสิ่งที่ป๊อกกี้ฝัน
ครับ
ป๊อกกี้ในฝันป๊อกกี้ก็ตอบเขาไปเลยว่าได้ค่ะ เดี๋ยวหนูบอกเจ้านายให้
อืม
อ่ะ วันรุ่งขึ้นตอนเช้าปุ๊บ
ครับ
เราก็เลยโทรบอกเจ้านายบอกเจ้านายเมื่อคืนนี้เราฝันแบบเนี้ย
อืม
เจ้านายว่าไง เจ้านายตอบมาทันทีไม่คิดอะไรเลยบอกว่าไม่ต้องสร้าง
ครับ
งั้นไม่ต้องสร้างตรงนั้น เดี๋ยวไปสร้างที่อื่น
อืม เฮ้ยซึ่งไอเหตุการณ์แบบเนี้ยแค่เอาความฝันไปบอกกับเจ้านายสามารถทำให้เจ้านายเปลี่ยนใจได้แสดงว่าเขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้เยอะมากเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวมันมีที่มาที่ไปตอนสุดท้าย
เออ เออ
ค่ะ อันนี้ part ที่หนึ่งจบไป
เออ ครับ
ค่ะ ต่อมา part ที่สอง วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันทำเงินเดือน ป๊อกกี้ยุ่งมากๆ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะดูอะไรเลย
ครับ
แล้วก็วันนั้นมีพนักงานมาเริ่มงานใหม่หนึ่งคน ซึ่งเป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ค่ะ วันนั้นก็คือป๊อกกี้ส่ง ส่งพนักงานท่านเนี้ย ไปให้หัวหน้างานเขา
ครับ
แล้วก็ให้หัวหน้างานพาไปเริ่มงานเลย ป๊อกกี้ก็แค่แจ้งว่าพนักงานคนนี้จะนอนคือห้องนี้นะ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ อ่า ทางหัวหน้างานเอาเขาไปทำงานได้เลย
อืม
ค่ะ เราก็ทำงานไปเนาะ จ่ายเงินเดือนพนักงานเสร็จก็พาไปเย็นละ ห้าหกโมงละ
ครับ
กลับบ้าน วันรุ่งขึ้นมาทำงานปกติ หัวหน้างานเขาปรีเข้ามาเลย
อืม
บอกว่าผู้จัดการครับเมื่อคืนเนี้ย ลูกน้องผมนอนไม่ได้เลย
อืม
อ้าวเราก็บอกทำไมอ่ะทำไมถึงนอนไม่ได้ เพราะว่าห้องอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นห้องที่เพิ่งสร้างใหม่นะ
อ่า
เขาบอกว่าลูกน้องผมบอกว่ามีเสียงคนแก่มากระซิบข้างหูว่า
ครับ
มาทำอะไร
อ่า
มากับใคร พอจะหลับจะหลับก็มาทำอะไร มากับใครพูดวนไปวนมาวนไปวนมาแบบนี้
ครับ ครับ
เขาไม่ได้นอนเลย
อืม
เออ เท่านั้นแหละป๊อกกี้ฮืดขึ้นมา
อืม
ตายแล้ว ฉันลืมนี่ว่า
ครับ
คือโดยปกติถ้ามีพนักงานมาเริ่มงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อ่า
ป๊อกกี้จะต้องพาไปไหว้
อ่า
ศาลตายายนี้ก่อน
อ่า
ทุกครั้งทุกคน
ครับ
แต่วันนั้นมันลืมจริงๆ ด้วยความที่เรายุ่ง
อืม
แล้วก็ลืมไปเลย
ครับ
ก็เลยต้องรีบพาพนักงานที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านคนนั้นน่ะ
อืม
ไปไหว้ศาล หลังจากไหว้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
อันนี้คือ part ที่สอง
ครับ
ค่ะ part ที่สามต่อมา
อืม
คือด้วยความที่ location ที่ป๊อกกี้อยู่เนี่ย
อืม
อ่า มันติดถนนสามสามหนึ่ง ถ้าฝั่งซ้ายก็จะเป็นอู่ซ่อมรถ
อืม
ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเนินซึ่งเป็นหญ้าแห้งๆ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังจะติดภูเขาเลย
อืม
เรียกได้ว่าที่ป๊อกกี้อยู่อ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาเลย
ครับ
ค่ะ คืนนั้นเนี่ย ระหว่างประมาณสักเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งได้ค่ะ
อืม
คือที่ลานของป๊อกกี้เนี่ยเขาจะมีสามีภรรยาที่เขานอนเฝ้าอยู่ จะติดอยู่กับ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าโซนออฟฟิศ
อืม
ก็สามีจะเป็นช่าง แล้วก็ภรรยาก็จะเป็นแม่บ้านของสำนักงาน
อืม
ระหว่างที่นอนอยู่คือคุณสามีคนเนี้ย ก็คือเขาได้ยินเสียง
อืม
ซึ่งเป็นเสียงของผู้หญิงแก่
อืม
มากระซิบข้างหูเขาว่า ไอ้หนูตื่น
อืม
ไฟมันจะลามเข้ามาแล้ว
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บก็คือ อ่า คุณผู้ชายคนนี้อ่าพี่สามีคนนี้ก็คือเขาก็ตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นขึ้นมาปรากฏว่า
อืม ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เห็นไฟเนี่ย มันลุกลามใหญ่โตเลยก็คือมันลุกลามอยู่บริเวณที่เนิน
อืม
เป็นเนินที่เป็นหญ้าแห้งๆ
ครับ
ตรงนั้น ซึ่งปลายเท้าเขาน่ะมันจะเป็น มันจะเป็นหน้าต่าง
อ่า
ตื่นขึ้นมาก็จะมองออกหน้าต่างเห็นพอดีเลย
ครับ
ก็ตกใจตื่น เพราะไฟเนี่ย อ่าเขาเรียกไง มันจะมีเนิน เนิน อ่า คันดินที่เป็นเนินนะคะกั้นอยู่ระหว่าง
ครับ
ระหว่างบริเวณที่มันไฟลุกกับ แล้วก็ข้างล่างถ้าเผื่อว่าเขามองข้างบนเราก็เหมือนอยู่ในเหวข้างล่าง
อืม ครับ
ค่ะนั่นแหละก็เลยเขาก็เลยตื่นขึ้นมาช่วยกันเอาน้ำนะคือมาลดบริเวณตรงเนินให้มันเปียก
อ่า อ่า
เพื่อไม่ให้ไฟมาลามเข้ามา
อ่าอ่า
แล้วก็โทรหาเทศบาล
ครับ
ค่ะวันนั้นก็คือไฟก็ไม่ลามเข้ามาในในลานของเรา
ครับ
อันนี้ก็จบไป
ครับ
part ที่สี่ค่ะ part สุดท้าย
อืม
อันเนี้ยก็คือวันนั้นเนี่ยฝนมันตกและตกแรงๆทำให้แม่บ้านเนี่ยก็คือแฟนของของพี่ผู้ชายคนเนี้ย
ครับ
ไม่ได้ไปปิดประตูหน้าลาน
ครับ
บริเวณประตูหน้าลานนะคะถ้าเผื่อว่าในช่วงของกลางคืนเนี่ย มันจะเปี่ยวมากเพราะว่าบริเวณถนนสามสามหนึ่งมันจะไม่มีไฟ
อืม ครับ
ค่ะไม่มีไฟทาง ฝนตกแม่บ้านลืมปิดประตู แล้วเขาก็ลืมไปเลยด้วยความที่ฝนตกแล้วมันไม่หยุดเนาะ
อืมอืม
ค่ะพอลืมไปเลยปุ๊บเนี่ยอ่ะก็อ่ะชีวิตประจำวันของเขาก็คืออ่ะหลับ
ครับ
นอนหลับประมาณสักตีหนึ่งตีสองเขาได้ยินเสียงแต่ แต่รถเนี่ย มันดังขึ้นมาคือดังแบบว่า
อ๋อ
เหมือนคนโมโหอะไรสักอย่างแป้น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 
ครับ
ดังมากอ่ะคราวนี้สามีภรรยาก็ตื่นขึ้น คว้าไฟฉาย
อืม
ไปดูซิว่าไอ้แหล่งต้นเสียงอ่ะของรถแต่มันคือขนาดเพราะว่า
อืม
อยู่ที่เนี่ยเราเปิดมาประมาณหกเจ็ดปีละ
ครับ
มันไม่เคยมีกรณีเคสแบบนี้
ครับ
ที่ว่าเสียงแตรรถมันจะดังเอง
อืม
อ่ะก็ไปปุ๊บ ไปเจอรถ ที่เป็นต้นเสียง
ครับ
ระหว่างที่เขาเดินไปได้ยินเสียง เป็นการผลักประตูหรือถีบประตูเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ
พยายามจะว่าจะออกมาข้างนอกแต่ออกมาไม่ได้
อืม
อ่ะพอเดินเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆปรากฏว่าคุณสามีเปิดออกมา
อืม
ปรากฏว่าเจอชายหนุ่ม
อืม
วัยกลางคนอยู่ในนั้น
เจอผู้ชายวัยกลางคน
ใช่เจอผู้ชายวัยกลางคนอยู่ในนั้น
อ่า อ่า
แล้วเขา
อืม
ยกมือท่วมหัว
ครับ
คุกเข่าไปมา
อืมฮะ
แล้วก็พูดว่า ผมจะไม่ทำอีกแล้วผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้วผมขอโทษ
อ่าอ่า
พูดไปมาอย่างเงี้ยค่ะพูดวนไปเวียนมาวนไปเวียนมา
อ่า อ่า
คือ
ครับ
ไอ้ประตูที่เขาถีบอะค่ะเขาพยายามจะเปิดออกมาข้างนอกแต่มันเปิดไม่ได้
อืม อ่าอ่า
แต่ว่าคุณคุณพี่ผู้ชายเนี่ยเขาคือดึงจากข้างนอกคือดึงเปิดได้เลย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องแปลก
เข้าใจคือหมายถึงว่าคนเนี้ยพยายามจะผลักประตูออกมาแต่ทำยังไงก็ออกมาไม่ได้แต่พออีกคนนึงแค่มันดึงเบาๆปุ๊บประตูมันออกได้เลยแสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างคือพยายามจะล็อกประตูไว้ไม่ให้คนนั้นออก
ใช่ค่ะ ออกมาไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้ออ้ออ้อ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
อ้อ
อ่ะตำรวจมาปุ๊บให้เขาสงบสติอารมณ์
อ้อ อ้อ
สงบสติก่อนพอ อ่าสติได้มาปุ๊บ
ครับ
ก็เลยได้ความว่าคือผู้ชายคนเนี้ยเขาเห็นประตูอ่ะมันเปิด
อืม
และเขาอ่ะจงใจเข้ามา
ครับ
แล้วก็ไล่เปิดรถแต่รถทุกคันอ่ะมันปิดหมดคือรถมันล็อกหมดมันมีอยู่คันเดียวคันเนี้ยไม่ได้ล็อก
อ่า ครับ ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บอ้าวพอไม่ได้ล็อกปุ๊บเนี่ย
อ่า
เขากะว่าเขาจะขึ้นไปบนรถแล้วจะเอาไอ้ทรัพย์สินมีค่าที่มีอยู่ในรถนี่แหละ
ครับ
ขโมยกลับไปก็เลย
โอ้ง่ายๆคือจะไปขโมย
ใช
อ่า
่
อ่าอ่า
ก็เลยไปเจอเขาก็เลยไปเจอไอ้ที่มันเป็นซีดีที่มันอยู่ในรถอะค่ะเครื่องเล่นซีดี
ครับ ครับ
คือกำลังงัดแงะอยู่
อ่า
เขาบอกว่า คือคนขโมยเนี่ยเขาก็บอกว่า เขากำลังงัดแงะอยู่อะอยู่ๆอะก็เป็นหน้าผู้หญิงแก่คือซวบเข้ามาซวบเข้ามาจากจากกระจกข้างหน้าค่ะ
อ่า ครับ ครับ
เหมือนวิ่งเข้ามาอย่างเร็วแล้วก็คือตาปนปนเขียวๆเลย
อ่า
เขาบอกตาปนปนเขียวๆแล้วก็ ผู้หญิงแก่คนเนี้ย
อ่า
ก็บอกว่า มึงมาทำไมใครอนุญาตให้มึงเข้ามา
ครับ
กูจะเอามึงให้ตาย
อืม
พูดอย่างเงี้ยวนไปวนมาวนไปวนมา
ครับ
คราวนี้เนี่ยก็คืออ่าหัวขโมยเนี่ยพยายามจะเปิดประตูแล้วแล้วแล้วโดดลงแล้วจะหนีแต่ปรากฏว่าเปิดจากข้างในไม่ได้
อืม ครับ อ๋อ อ่า
ก็เลยอ่า คุณพี่ที่เป็นช่างเขามาเปิดจากข้างนอกแต่เปิดได้
ครับครับ
ค่ะและเนี่ยแหละก็คือ part ที่สี่
อ่า
ค่ะ
ครับ
ที่มาที่ไปของที่ของศาลเนี้ยค่ะก็คือ
อืม
อ่า คือเรื่องของเรื่องคือเจ้านายเนี่ยเขาว่าตระเวนหา
อืม
หาสถานที่เพื่อเช่า เช่าเพื่อจะเอามาเปิดธุรกิจตัวเนี้ยธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย
อ่า
คราวนี้ก็คืออ่ะเขามาสะดุดเจอตรงนี้แล้วชอบมาก
ครับ ครับ
และเจ้าของที่อ่ะเขาบอกไว้ก่อนแล้วว่า ถ้าจะเช่าอ่ะผมให้เช่านะ
อืม
ในราคาที่ไม่แพงเลย
อืม
ค่ะแต่เขาบอกว่าแต่เจ้าที่แรงนะ
ครับ
เฮียโอเคไหม
อืม
ถ้าเฮียโอเคผมให้เช่าเลย
ครับ
แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเฮียทำดี
อืม
ธุรกิจเฮียจะไปได้สวยเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเฮียทำไม่ดี
อืม
ล่มเลยนะเฮีย
ครับ
ค่ะอ่ะแล้วเขาก็บอกอีกว่า และเฮีย ก่อนที่เฮียจะเริ่มก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่
อืม
เฮียจะต้องพาพนักงานของเฮียทั้งหมดทุกคนเนี่ย มาไหว้
ครับ
ศาลนี้
อืม
มาบอกเขาว่าเฮียจะทำธุรกิจอะไร แล้วมีใครอยู่ในนี้บ้างมีใครพักที่นี่บ้าง แล้วถ้ามีคนเข้าใหม่ ก็ต้องพามาไหว้
อืม
ค่ะอันนี้แหละมันเลยเป็นสิ่งที่ถ้าเผื่อว่าเป็นพนักงานเข้าใหม่มาเนี่ย
อืม
จะต้องพาเขามาไหว้
อืม
ที่นี่ ซึ่งตอนแรกอะป๊อกกี้อะไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย
อืม
จนวันที่ อ่า ที่มันเกิดเรื่องตรง พาร์ต ที่ สอง นั่นแหละ เจ้านายถึงได้บอกว่า ที่จริงแล้วอะ เจ้าของที่อะเขาบอกแบบนี้มาว่าให้ทำแบบนี้
อืม อืม
คือที่จริงอะป๊อกกี้รู้แค่ว่า อ๋อ มันเป็นประเพณีหรือเป็นธรรมเนียมว่า อ้อ ถ้าคนเข้ามาก็คืออย่างงี้ แต่ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องซ่อนเร้น
ครับ
หรือว่าเรื่องลี้ลับอะไรอยู่แบบนี้
อืม
ค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องนี้แหละค่ะพี่แจ็ค
อืมโอเคเท่ากับว่าเจ้าของเนี่ยเขารู้อยู่กับใจว่าไอ้ที่ที่เขาได้มาตรงนี้เนี่ยเขาทำสัญญาตกลงกับเจ้าของที่ไว้ และรับปากว่าจะต้องทำตามอย่างที่พูดเอาไว้คือยึดเอาศาลตรงเนี้ยเป็นหลักไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมมีหน้าที่เราไปบอกเขาว่า
ใช่
มีตากับยายมาเข้าฝันไม่ไม่สร้างตรงนี้ได้ไหมเจ้าของที่โดยปกติแล้วอ่ะเออคนที่ลงทุนโดยปกติแล้วเขาจะไม่แบบเฮ้ยเอาความฝันมาบ้างพูดการจะที่จะสร้างมันต้องใช้เม็ดเงินเยอะจะไปทำยกเลิกเพียงเพราะว่าฝันได้ยังไงกลายว่าพอไปบอกเขาเขาฟัง
ใช่ เขาฟัง
เออเพราะว่าเดี๋ยวตายายจะมองไม่เห็นตามที่เขามาเข้าฝันเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่า ตรงนี้ก็เจ้าที่ดีนะ
ใช่ เจ้าที่ดีเจ้าที่ดี
เออเออเออ
ค่ะ
ใครที่เข้ามาไม่ดีคือโดนดีอ่ะ
ใช่
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็คือ
อืม
อ่า พนักงานที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านอะค่ะ แล้วก็สอง
ครับ
สองสามีภรรยาคู่นั้นน่ะ เขาก็จะเจอ
อืม
เจอบ่อย ๆ นะคะ
อืม
แว็บไปแว็บมา แต่ไม่ได้มาทำอะไร ไม่ได้หลอกหลอน
อืม
ค่ะ แค่แว็บไปแว็บมาให้เขาเห็น ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในวันโกน
ครับ
แล้วก็วันพระ
อ่าแล้วคนอื่นน่ะนอกจาก
ค่ะ
คนงานตรงนี้หมายถึงว่าพนักงานที่เป็นคนอื่นๆอ่ะตัวเราอ่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ใช่ ไม่เจอค่ะเรา
อ่า อ่าอ่า
เราแค่ฝันวันนั้น แต่เราอะ
อืม
เรารับรู้ได้เลยว่าใน ในฝันคืนนั้นน่ะเขาใจดี
อืม อืม
ค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบว่า
ครับ
เอ่อ หุนหันหรือกระโชกโฮกฮากอะไร เขาใจดีแล้วพูด
อืม
พูดจาดี
อืม
ในความรู้สึกเรา ณ
ครับ
ณ ความขวัญวันนั้นน่ะค่ะพี่แจ็ค
อ่าอ่าเท่ากับว่าคนที่เจอก็คือคนที่จะต้องพักอยู่ในบริเวณใกล้ๆแถวนั้น ที่ตึกตึกนั้นที่อาคารอาคารนั้นถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเคครับ
คือที่จริงแล้วเนี่ยพี่แจ๊คขา คือ
อืม
อ่า ไอ้ที่ป๊อกกี้อยู่ตรงเนี้ย มัน เขาเรียกว่าไง มันเป็นส่วนหนึ่งของเขา
อืม
ของภูเขาเลยอะ
ครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าเราอะ เราเกลี่ยให้มันเป็นพื้นที่เรียบ ตอนแรกอะมันเป็นเนิน แล้วเราก็เกลี่ยมันเป็นที่เรียบ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอะเรา
อืม
ในความรู้สึกของป๊อกกี้อะ รู้สึกว่าเหมือนท่านน่าจะอยู่มา มานานมาก ๆ เลยอะ
อืมอืม
ตรงเนี้ยมันเป็นภูเขาเป็นอะไรเลย
น่าอยู่ ครับครับอ่ะก็อยู่เป็นเหมือนแบบเจ้าที่เจ้าทางอะไรอยู่ตรงนั้นนะเนาะ
ค่ะนั่นแหละ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะแต่ถ้าทำถูกโฉลกแล้วก็ดีก็ดีนี่ก็ดีแล้ว
ใช่ ตอนเนี้ยธุรกิจมันไปได้ดีมาก
เออ เออ ครับ
ค่ะ
เออนะครับอ่ะนานๆทีจะเจอแบบคนที่ถูกโฉลกกับเจ้าที่แต่บางทีเราก็ฟังมาหลายเรื่องนะเจ้าที่แบบ
ครับ
ไม่ชอบอ่ะเจ้าที่ไม่ชอบขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสู้รบปรบมือกันบ่อยอยู่เหมือนกัน
ใช่
นะโอเคได้ครับคุณป๊อกกี้นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากๆเลย
โอ้ ขอบคุณเช่นเดียวกันที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก